สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์รักษ์ก็ได้มาพบกับทุกๆท่าน เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยถามเข้ามานะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันว่าในความฝันของแต่ละคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างก็อยากให้อาจารย์รักษ์เนี่ยมาตอบ ทีนี้อาจารย์รักษ์ก็เลยมาดูคำถามแล้วก็คัดมานะคะ ว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าแต่ละท่านเนี่ยถามมาอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดฝันอย่างนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ต้องบอกเลยว่าฝันอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการความฝันที่สเปะสปะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะไม่แนะนำให้นำเอาหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเนี่ยมาทำนายฝัน ความฝันเนี่ยมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้พูดตรงๆก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาอยู่พอสมควรนะคะ หรือการจัดระบบระเบียบในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นัก มันก็เลยทำให้เราเนี่ยฝันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูเรื่องของการวางแผนชีวิตให้ดีสักนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆราบรื่นขึ้นนะคะสำหรับ หัวข้อนี้นะก็ต้องตอบมาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่านิดนึงว่าถ้าเกิดว่าในความฝันของเราเนี่ยไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันทำให้เราตกใจตื่น ตรงนั้นนะคะเป็นหัวข้อที่เราจะต้องมาทำนายฝันกันนะคะ อันนี้ก็บอกไปนิดนึง แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นความฝันของทุกท่านนะคะที่คัดมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็เที่ยวหน้านะคะเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะกับอาจารย์รักษ์ในเรื่องของ การพยากรณ์เรื่องของความฝันกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ